สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือกาแฟปั่นค่ะ วันนี้เป็นขนาด 20 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ส่วนกาแฟที่ป้าใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เนสกาแฟบาริสต้านะคะ สำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพนะ เขาก็จะให้ความหอมความเข้ม แล้วก็มีรสชาติที่คล้ายกาแฟสดนะคะ สำหรับราคาขายนะคะ แก้ว ถ้าเป็นเมนูปั่น 20 ออนซ์เนี่ย ป้าจะขายอยู่ที่ 25 บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ ใช้ผงกาแฟค่ะที่ 3 ช้อนชาพูน ต่อมาเป็นครีมเทียมค่ะ ใช้ที่ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ส่วนผสมลงไปรอได้เลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เขาจะละลายง่ายนะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 50 ml ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเราละลายดีแล้วนะ เพื่อนๆก็เติมนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ 30 ml ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml ค่ะ เพื่อนๆก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะ ต่อมาเราเตรียมน้ำแข็งเลยค่ะ ใช้ที่พูนแก้ว 20 ออนซ์ เอาแค่พูนแก้วพอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขา ไปปั่นแล้วเนี่ย ความที่เป็นกาแฟนะคะ เขาจะมีความฟูขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เอาแค่พูนแก้วพอค่ะ เดี๋ยวเรานำลงโถปั่นเลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งน้ำแข็งแล้วก็ส่วนผสมนะ ปั่นให้เนียนละเอียดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟปั่นของเราที่ได้จากเนสกาแฟบาริสต้านะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ